For the hottest instrumentals, you gotta holla at Robin Wesley Productions.
No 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 no
Robin Wesley.
จะเจ็บอีกครั้งตอนสุดท้ายด้วยความร้ายก็เอาเหอะแค่อยากจะลองคบกับเธอดีกว่าเพ้อและแค่ฝันที่ใครบอกไว้ว่าเธอคล้ายนางมันร้ายไม่ว่ากันไม่ลองไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ได้แค่ไหน
Robin Wesley.
แม้เธอจะเอาแต่ใจงี่เง่าและงอแงปั่นหวยแค่ตัวใครมันลงรักแล้วก็ลอยแพ้ก็โทษทีกับพวกนี้ผมไม่เคยแค่อยากจะเจอเขากับตัวไม่เคยกลัวแกวัดกันสักทีว่าใครจะร้ายกว่าตัวต่อตัวเอาให้ชัวร์ไม่ต้องไล่มาไม่ต้องเช็คไม่ต้อง fake เขาก็โดนตัวมากับ A2 วันนี้เธอต้องโดนชัวร์เธออย่างไรแน่ก็ไม่สนว่ามองอย่างไรแม้ว่าจะร้ายมากเพียงใดก็รักเธอ
Robin Wesley.
ก็เลือกเธอแล้วรักเธอแล้วอยากจะลองสักครั้งหนึ่งก็อยากจะรู้ว่าเธอนั้นร้ายขนาดไหนเธอทำให้ฉันทำให้รู้ทำให้รักในตัวเธอแม้ใครจะมองเธอว่าไม่เลิศเลอ
Robin Wesley Production.
อาจเป็นเพราะรักในความร้ายดู ไม่ใครไม่เคยเจอยิ่งทำให้เพ้อยิ่งหลงรักเธอนางมารร้า
Robin Wesley.
A2 motherfucker
ย
Bad girl ฉันเจอเธอที่ปาร์ตี้หุ่นเธออวบเอ็กทุกสเปคดีไม่ว่าจะมองทางไหนเธอก็เข้าไปหมด คงทนไม่ไหวอีกเดียวจะสดที่หมด yeah ไปต่อด้วยกันได้ไหมล่ะ tonight ไป นั่งดูหนังในห้องกับฉันไหม
Robin Wesley.
เธอเป็นคนเริ่มก่อนตกลงไหมนั่งลงแล้ว then that's right ไม่ว่าเธอจะร้ายก็รักเธอ ของพี่ไม่จะร้ายก็เพราะเธอ ถึงแม้เธอจะร้ายก็ร้ายเธอ ก็มาลองดูกันว่าใครมันจะร้ายกว่า ก็อยากจะรู้เธอจะร้าย เท่าไร Bad bitch ตัวร้าย
Robin Wesley.
but เธอ bad boy เธออยากจะรักฉันต้องทำยังไง
แม้เขาจะมองเธออย่างไรก็ไม่สนว่ามองอย่างไรแม้ว่าจะร้ายมากเพียงใดก็รักเธอ ก็เลือกเธอแล้วรักเธอแล้วอยากจะลองสักครั้งหนึ่งก็อยากจะรู้ว่าเธอนั้นร้ายขนาดไหนเธอทำให้ฉันทำให้รู้ทำให้รักในตัวเธอแม้ใครจะมองเธอว่าไม่เลิศเลอ
Robin Wesley Production. Robin Wesley.
อาจเป็นเพราะรักในความร้ายดูไม่ใครไม่เคยเจอยิ่งทำให้เพ้อยิ่งหลงรักเธอนางมารร้ายเธอทำให้ฉันทำให้รู้ทำให้รักในตัวเธอแม้ใครจะมองเธอว่าไม่เลิศเลอ
Robin Wesley Production.
อาจเป็นเพราะรักในความร้ายดูไม่ใครไม่เคยเจอยิ่ง ทำให้เพ้อยิ่งหลงรักเธอ
For the hottest instrumentals, you gotta holla at
นางมาร ร้า
Robin Wesley Production.
ย